ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน การทำบุญ คนส่วนมากมักจะไปยังสถานที่วัดต่างๆ สถานที่เคารพและบูชา การเข้าวัดไหว้พระขอพร เป็นสิ่งที่หลายๆท่านได้ทำกันอยู่เป็นประจำบ่อยๆครั้ง และไม่ว่าจะไปไหว้พระตามสถานที่แห่งใด สิ่งที่เราต้องซื้อจัดเตรียมในการกราบไหว้ก็คือดอกไม้ธูปเทียน สิ่งที่เราเตรียมนั้นล้วนมีความหมาย ธูป3ดอก นั่นหมายถึงคุณของพระพุทธเจ้า3ประการ เทียนจำนวน2เล่ม หมายถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ดอกไม้หมายถึงพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ดอกไม้เป็นสัญลักษณ์ของความสดชื่น ความแจ่มใส และความรุ่งเรือง การถวายดอกไม้โดยส่วนมากแล้วจะใช้เป็นดอกไม้สด และความหมายของดอกไม้ในแต่ละชนิดที่นำมากราบไหว้ ก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไปเช่นกัน ดอกไม้ที่นำมาไหว้พระนั้น ควรที่จะใช้เป็นดอกไม้สดไม่แห้ง ไม่ช้ำ ความเชื่อของคนโบราณนั้นได้มีการกล่าวกันเอาไว้ว่า ผู้ที่บูชาพระด้วยดอกไม้ที่แห้ง ที่ช้ำ ในภายภาคหน้า ผู้นั้นจะได้อะไรก็จะเป็นสิ่งของที่ไม่ดี และเป็นของที่แห้ง สำหรับผู้ที่บูชาพระด้วยดอกไม้สด มีความสดชื่นในภายภาคหน้า จะทำอะไรก็ล้วนได้รับแต่ของใหม่ มีความสวยงาม มีความสดใส ไม่ต้องรับของจากผู้อื่นที่ได้ใช้แล้ว เรามาดูความหมายของดอกไม้ไหว้พระแต่ละชนิด การกราบไหว้ด้วยดอกดาวเรือง จะทำให้พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ส่งเสริมให้หน้าที่การงาน มีความก้าวหน้า พัฒนาต่อไปได้ด้วยดี มีเงินทองเอาไว้ใช้อย่างไม่ขาด กราบไหว้ด้วยดอกมะลิ จะทำให้ชีวิตพบแต่ความสดชื่น และความสุข การถวายดอกมะลิซ้อน หรือถวายมะลิลา จะช่วยส่งเสริมให้ตัวคุณนั้นมีความบริสุทธิ์ สมาชิกในบ้านมีความรัก มีความกลมเกลียว กราบไหว้ด้วยดอกบัว จะทำให้พบแต่ความสำเร็จในชีวิต ดอกบัวนั้นจะเป็นดอกไม้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่า และเป็นสัญลักษณ์ในการสร้างสรรค์ ความบริสุทธิ์ จะเป็นดอกไม้ที่นิยมสำหรับนำมาถวายพระ ดอกพุดตาลหรือสำหรับบางคนนั้นอาจจะเรียกกันว่าเป็นดอกสามสี มีความหมายที่ดี พร้อมไปด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ มีความมั่นคง มีความมั่งคั่ง ดอกเบญจมาศหมายถึงความยั่งยืนสำหรับในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงาน การเงิน ครอบครัว ความรัก ดอกลิลลี่ จะได้พบในเรื่องที่น่ายินดีในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ครอบครัว ความรัก จะดียิ่งขึ้นไป ดอกเข็ม จะทำให้มีความคิดที่ดี สมองมีความปลอดโปร่ง มีความฉลาด สามารถที่จะแก้ไข และรับมือกับปัญหาต่างๆ ที่จะเข้ามาได้ ดอกจำปา จะนำมาซึ่งความโชคดี นำโชคมาสู่ตัวคุณ รวมถึงสมาชิกทุกๆคนในครอบครัว ดอกรัก จะทำให้พบแต่ความรักที่มีความเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม เต็มไปด้วยความสุข มีความสมหวังในชีวิต ดอกพุธ ส่งผลทำให้มีความเจริญรุ่งเรือง ร่างกายมีความแข็งแรง และสมบูรณ์ ให้เลือกเป็นดอกพุธชนิดสีขาว ดอกกล้วยไม้ จะพบแต่ความสำเร็จในชีวิต กล้วยไม้เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงมิตรภาพ ความบริสุทธิ์ และความงดงาม ความสำเร็จในสิ่งที่ทำอยู่ ดอกบานไม่รู้โรย จะช่วยส่งเสริมในด้านของความรัก คนรักทั้งคู่รักให้มีความรักที่ดี มีความผูกพัน และมีความมั่นคงต่อกันและกัน ดอกกุหลาบ เป็นดอกที่มีเสน่ห์ จะพบแต่ความมีเสน่ห์ต่อผู้ที่พบเห็น ต่อคนรอบข้างที่พบเจอ ดอกแก้ว มีจิตใจที่แจ่มใส มีความบริสุทธิ์ดุจดั่งแก้ว ดอกไม้แต่ละชนิดนั้นมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป การเลือกไหว้พระเรื่องดอกไม้ที่มีความหมายจะทำให้ชีวิตคุณนั้นเต็มไปด้วยโชค จะช่วยเสริมบารมีที่ดีให้กับตัวคุณเองได้ ต่อไปเรามาดูอานิสงส์แห่งการถวายดอกไม้แด่พระพุทธเจ้า ดอกไม้เป็นตัวแทนของความงดงาม และถูกประเมินค่าให้เป็นสิ่งที่มีคุณค่า กลายเป็นเครื่องบูชาที่ศาสนาต่างๆเลือกใช้เป็นเครื่องบูชา พระพุทธศาสนาเองก็นิยมใช้ดอกไม้เป็นเครื่องบูชาพระพุทธเจ้า ในคัมภีร์พระพุทธศาสนาเล่าถึงอานิสงส์แห่งการถวายดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้าไว้อย่างน่าสนใจ จึงขอยกมานำเสนอดังนี้ พระจุนทะเถระหลังจากบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วได้อุทานขึ้นพร้อมเล่าถึงผลบุญที่ส่งผลให้เกิดในสมัยของพระสมณโคดมพระพุทธเจ้า ครั้งสมัยพระสิทธัตถะพุทธเจ้าท่านได้นำดอกไม้เข้าไปถวายถึงเบื้องพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งประทับอยู่ท่ามกลางหมู่สงฆ์ผู้เป็นพระขีณาสพพระพุทธเจ้าตรัสขึ้นว่า ผู้ใดมอบดอกไม้อันมีค่าและมีกลิ่นหอมฟุ้งแก่เรา เราจะพยากรณ์ผู้นั้นขอท่านทั้งหลายในที่นี้โปรดฟังการพยากรณ์ของเรา ผู้นี้หลังจากสิ้นบุญจากโลกไปแล้วจะไปสู่สวงสวรรค์เป็นมิตรกับเหล่าเทพยดามีวิมานทองคำที่วิจิตรการตาด้วยอัญมณีแวดล้อมด้วยบริวารนางฟ้าเสวยทิพยสมบัติเช่นนี้ถึง74ชาติคือเกิดเป็นเทวดาอย่างต่อเนื่องถึง74ชาติ หลังจากนั้นจะเกิดเป็นพระราชาปกครองแผ่นดินถึง300ชาติจากนั้นจะเกิดเป็นพระมหาจักรพรรดิราชถึง75ชาติเป็นใหญ่กว่ามนุษย์ทั้งปวงมีนามว่าทุชยะ เป็นเช่นนี้ไม่มีทางไปสู่อบายจากนั้นเขาจะเกิดในตระกูลพราหมณ์เป็นบุตรชายของวังคันตพราหมณ์กับนางสารีพราหมณ์มีปัญญามากต่อมาบวชในศาสนาของพระอังคีรสได้เป็นสาวกของพระศาสดานามว่าจุลจุนทะ จากคำอุทานของพระจุนทะเถระทำให้ทราบว่าในสมัยพระพุทธเจ้าผู้มีพระนามว่าสิทธัตถะท่านได้ถวายดอกไม้บูชาพระพุทธองค์ส่งผลให้เกิดเป็นเทวดาถึง74ชาติเป็นพระราชา300ชาติเป็นพระมหาจักรพรรดิราชถึง75ชาติ จนกระทั่งมาเกิดในสมัยพระสมณโคดมพุทธเจ้าเป็นน้องชายของพระสารีบุตร วังคันตพราหมณ์และนางสารีพรามณีคือพ่อแม่ของพระสารีบุตร หลังจากพระสารีบุตรละสังขารแล้วพระจุนทะเถระเป็นผู้นำพระอรหันตธาตุบรรจุลงในบาตรนำมาถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงรับพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรด้วยพระหัตถ์ทั้งสองแล้วตรัสประกาศคุณของพระสารีบุตรผู้เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา จากนั้นพระจุนทะเถระกำหนดรู้อาสวะกิเลสทั้งปวงจนไม่มีอาสวะเหลืออีกต่อไป เข้าถึงอรหัตผล อานิสงส์แห่งการถวายดอกไม้เรื่องนี้เป็นคำอุทานจากปากของพระจุนทะเถระหลังจากบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว สังเกตได้ว่าการถวายอามิสบูชา บูชาด้วยวัตถุสิ่งของจะมีอานิสงส์ให้เกิดสุคติคือสวงสวรรค์และโลกมนุษย์ไม่ต้องตกอบายภูมิได้แก่นรกเปรตอสุรกายและเดรัจฉาน แต่ทว่าการถวายสิ่งเลอค่าแด่พระพุทธเจ้าจัดเป็นอามิสบูชาไม่สามารถสู้ปฏิบัติบูชาที่ได้อานิสงส์แรงคือการพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดไปสู่การสิ้นภพสิ้นชาติเป็นการเข้าถึงพระนิพพานอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับประโยชน์และข้อคิดจากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ